จะมีบวบมีฟักทองอ่อน มีเห็ดแล้วก็มีมันแซงนะพี่ๆนะ ใส่ลงไปเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆมื้อนี้หลังบ้านกับพ่อใหญ่กะบ่ได้ออกข้างนอกคือเก่าจ้ามื้อนี้ ก็สิ แกงหน่อไม้ให้พี่ๆเบิ่งเนาะจ้า หน่อไม้หลังบ้านซื้อมาแต่มื้อที่ไป ให้กำลังใจลุงป้านะจ้ะถ้าแต่บ่แกงนี่หลังบ้านว่ามันต้องเน่าแน่นอนเลยหลายมื้อแล้วเด้อจ้าพี่ๆ กะอันนี้ห้าสิบบาทเองเนาะจ้าบ่แพงเลย ถามว่าหน่อไม้บ้านเจ้าของมีเป็นหยังคือได้ซื้อ ก็คือแบบว่าพอเราซื้อกับแม่ค้าอีกผู้หนึ่งหลังบ้านซื้อหวายเนาะจ้ะแล้วก็มีอีกแม่ค้าอีกผู้หนึ่งที่ ที่เพิ่นบ่ได้ขายเพิ่นก็ เหมือนกับว่าอ่าซื้อซอยแหน่เนาะจ้ะเพิ่นก็จั่งซั้นล่ะเนาะจ้ะเห็นใจเพิ่นก็เลยซื้อซอยเพิ่นมาก็เนี่ยค่ะจะแกงให้พ่อใหญ่กิน พ่อใหญ่กำลังนอนค่ะกำลังตรอมใจ ได้ของอ่าได้ของใหม่มาใช้บ่เป็นก็ตัวนี้ก็ กำลังอยู่ในอ่า คือเหมือนกับแบบว่าเล่นบ่ทันเป็นก็จะแบบหงุดหงิดจักหน่อย พ่อใหญ่หลับอยู่เนาะจ้ะ งานเข้าหลังบ้านถ่านเบิดจะไปซื้อในบ้าน ไปถามสองบ้านเจ้าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่พี่ๆก็เลยได้มาสับไม้ใส่อะรับรองเลยว่าหม้อแกงหลังบ้านนี่พังแน่นอน อันนั้นคือก่อไฟแล้วแล้วก็ใส่ใส่ไม้ฟืนเนาะจ้ะมันเลยมันเลยเป็นแบบนี้ <laughs> หลังบ้านก็สิ ตั้งน้ำไว้เนาะจ้ะตั้งน้ำไว้แล้วก็เฮาก็มาปอกหน่อไม้กันเลย อันนี้เอิ้นหน่อไม้ไร่นะจ๊ะ หน่อไม้ไร่หน่อไม้ดงหน่อไม้ขนแล้วแต่สิเอิ้นเลยจ้า อันนี้ก็จะบ่ค่อยส่วนมากจะบ่เป็นหน่อแล้วเนาะจ้าพี่ๆจะเป็นแขนงแล้วเนาะเพราะมันขึ้นยาวแล้ว อันนี้จะยังเป็นหน่ออยู่เด้อจ้านี่ อันนี้แขนงแล้วนะคะนี่ ยาวแล้วสูงแล้ว ก็คือได้เท่าใดก็เอาแล้วจ้าพี่ๆ หลังบ้านอยากแกงแบบเอ่อ บ่ทุบนะจ๊ะแต่ว่า ก็จำเป็นอะจ้ะพี่ๆเพราะว่าหน่อไม้มันมันขามคืนหลายคืนแล้วเนาะพี่เนาะกะ ก็สิแกงแบบนั้นบ่ได้อะจ้ะก็ต้องทุบคือเก่าจ้ะมันบ่ได้เป็นหน่อไม้สดปานนั้น ความสดไม่มีแล้ว ซื้อมาจากแถวแถว แถวแถวกาฬสินธุ์จ้ะ ตอนแรกว่าจะซื้ออยู่แถวอ่าบ้านคนนอนนา พ่อใหญ่ก็ขับรถไวหลายจ้ะจอดบ่ทันเบรกบ่ทัน แถวแถวทางเขาจำปาดง ไม่ใช่จำปาดงสิพี่ๆหลังบ้านพูดผิด ทางเข้าบ้าน กกอก พี่ๆอันนี้คือมันนะคะ มันต้มสุกแล้วนะพี่ๆมันแซง มันแซงมันอ่อนแล้วแต่จะเอิญเนาะจ้า เป็นมันปลาค่ะตัวนี้หลังบ้านต้มสุกแล้ว รสชาติแซ่บได้จ้ะพี่ๆจะเป็นเหนียวเหนียว หนึบหนึบ คือคล้ายๆกับมันเทียนนะคะ แต่จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ หลังบ้านสิเอาใส่แกงหน่อไม้นำเนาะจ้ะ ใส่ทุกอย่าง กะ รสชาติดีได้จ้ะพี่พี่ กินได้เลยอะ แซ่บค่ะ เหนียวทีเดียวพี่พี่ พอแล้วเนาะจ้าบ่ต้องใส่หลายแห้งเพราะว่ามันหลายอย่างอยู่ พี่ๆหน่อไม้ต้มจืดแล้ว เฮากะ หม้อหลังบ้าน เปลี่ยนสีเรียบร้อยจ้าใส่น้ำยะนางลงไปเลยจ้า น้ำยะนาง น้ำข้าวเบื่อแล้วจ้ะพี่ๆข้าวสารแช่ คนหม้อจักหน่อยเนาะจ้ะเดี๋ยวข้าวเหนียวแช่จะติดก้นหม้อมันสิไหม้หม้อเนาะค่ะ ตะไคร้ทุบค่ะ พริกสวนค่ะ หลังบ้านตำบ่ละเอียดเด้อจ้ามันสิเผ็ดแห้ง พ่อใหญ่จะกินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้า ปลาหมึกแห้งอะจ้า ชอบก็ใส่นะพี่ๆนะไม่ชอบก็ไม่ใส่ หลังบ้านนี่เป็นอะไรที่ชอบว่ามันเข้ากันนะพี่ๆ ไม่แช่นะคะ มันจะได้เหนียวเหนียวหนุบหนุบหน่อยนึง เด็ดแล้วก็ลงไปเลย ผักที่เตรียมไว้นะจ้าพี่ๆจะมีบวบมีฟักทองอ่อนมีเห็ดแล้วก็มีมันแซงนะพี่ๆนะ ใส่ลงไปเลยจ้า ที่หลายแถวละบาทนี่พี่ๆมันสิกินเบิดบ่ สองตายายกินหลายแถวบานนี่ ใส่ไปเลยเด้อจ้าพี่ๆจ้า อันนี้ปลาร้านะพี่ๆน้ำปลาร้า หลังบ้านใช้น้ำปลาร้าดิบนะพี่ๆนะ น้ำปลาร้าที่อ่าซื้อมาตามตลาด กับชาวบ้านเท่านี้ล่ะจ้ะ คือรสชาติมันจะโนงแล้วมันจะเข้มข้นกว่าเนาะจ้ะหลังบ้านใส่ไปเลยสองทัพพี สุดไก่อีกแล้ว ปิดฝาจ้า เครื่องหลายหลังบ้านแถมลูกโดดให้เจ้าของลงไปจ้ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เรากินเผ็ดบ่ได้ค่ะเอาไป กินเลยค่ะปิดฝาไว้ก่อน ชะอมนะจ้าอ่ะอันนี้ผักกระแยงนะพี่ๆผักขะแยงนะพี่ๆนะ เก็บมาจากนี่ค่ะหน้าเจ้าของนี่ล่ะ เหี่ยวหมดแล้ว แดดมันร้อนนะพี่ๆแดดแห้งๆชะอมก็จะใส่หมดนี่เลยนะคะ ประมาณว่า ชอบ <laughs> เปิดเบิ่งกันจ้า ว้าว เดือดปูนปูน หอมคักจ้า เข้มข้นแท้พี่ๆหลังบ้านขออนุญาตเติมน้ำน้อยนึงจ้า ไปเด็ดผักอยู่เอ่อซื้อว่าเพิ่นสิ อ่าเข้มข้นแห้ง กันนี่หลังบ้านเติมน้ำตาลจักน้อยจ้า ความชอบส่วนตัวนะพี่ๆนะ ไม่ชอบไม่ใส่นะคะ ผงปรุงรสจ้าพี่ๆจ้า ไม่ชอบก็ไม่ใส่อีกเหมือนกันนะคะ หลังบ้านใส่ไปหน่อย เพราะว่าเสพติดเสียแล้ว ชิมรสจ้า ชิมเบิ่งก่อนจ้าพี่ๆ ผู้เด็ดมาก เด็ดสุดยอด ผักจ้าขั้นตอนสุดท้ายเลย ผักกะแยงแมงลัก แล้วก็โยกลงเลยค่ะ ข้อเสียคือการใส่ผักกะแยงนี่คือพี่ๆ เอาไว้นานไม่ได้นะคะ กลิ่นเปลี่ยนเลยนะพี่ๆนะ จ้ะพี่ๆ โอ้ย หอมค่ะ หอม หอมข้ามทุ่งเลยพี่ๆเอ้ย แกงหลแกงหน่อไม้หลังบ้าน มาเด้อจ้า มากินข้าวกันหลังบ้านกับพ่อใหญ่เนาะจ้า บ่ได้ไปไสก็กินแต่ของที่มีนี่ล่ะจ้า หน่อไม้อยู่กอกับหลังบ้านเหลียวเห็นว่ามีหลายหน่ออยู่จ้า แต่ว่าเราได้ซื้อมาแล้วก็แกงซุ่มซุ่มซื้อมาก่อน แต่อยู่กออาจสิต้องเอาไปแจกละจ้าพี่ๆ
ทั้งอะไร นี่แกงก็ยังร้อนอยู่ แกงหน่อไม้ใส่อะไรเนี่ย
แกงหน่อไม้ใส่อุ้ยหลายอย่างเลยพ่อใหญ่
อะไรมีมันด้วยเหรอนี่
มีมัน
มันยัง
มันแซง มีปลาหมึกมีบวบอ่อน
อะไร อะไรไม่ได้ใส่เยอะอย่างขนาดนี้เนี่ย
มีเห็ด แกงแบบเครื่องแตกเลย
เครื่องแตก
อ่าต้นในหมูทอดด้วยจ้ะพี่ๆหมูทอดกับไก่ทอด
แล้วคนแตกตื่นไม่กินว่าไง
อะไรนะคะ
โอ้วันนี้เรากินแกงเห็ดด้วยไม่ได้ไปหาเห็ดเลย นี่เห็ดอะไร
เห็ดอิหยังก็บ่รู้หลังบ้านซื้อมาแต่ตลาดแพ็คละสิบบาท
อื ม เห็ด เห็ดเกิดในถุงนะครับ
เห็ดเกิดในถุง
อืม
เออ นี่แปลว่า
ก็อร่อยพอสมควร
หลังบ้านหัวก่อน
เพราะว่ากินอาหารแบบนี้มันจะอ้วนนะ มันมีเครื่องเยอะไง
มันสิอ้วนจั่งใดเนาะมันบ่ได้
อืมยังไม่ปลาหมึกยังมีเลย
มันบ่ได้มีเอ่อไขมันแต่อย่างใดเนาะหน่อไม้จั่งซี้
ขนาดมันอยู่ทะเลมันยังมาอยู่เนาะกับหน่อไม้ได้นะ
<laughs> หน่อไม้บวบฟักทองจั่งซี้เห็ดจั่งซี้มันบ่ได้มีไขมันเดะพ่อใหญ่
อืม ฟักทองมาจากไหนเนี่ย
เอามาจากบ้านอ่าที่แอดนัดปลูกไว้หลังบ้านก็ไปเด็ดมา
เหรออืม
บักหลายเลย
ผมรู้สึกว่าเราจะกินสารพัดนะครับเนี่ย อืม
คือบ่เอิ้นพี่ๆกินข้าวแหน่
อ้าวเหรอกินข้าวกันครับ อืม
บ่หน่อไม้ที่เราซื้อมาเดะพ่อใหญ่มันหลายมื้อถ้าเราจะบ่แกงหลังบ้านก็ย้านแบบว่าย้านมันเสียเนาะจ้ะก็เลยแกงซะก่อน
ผม
แกงพอได้
ซื้อมาตอนไปเป็นไป
ให้กำลังใจลุงป้าล่ะจ้ะ
อ๋อต้องนานแล้วเนี่ย
หลายมื้อเดะพ่อใหญ่คันเอาไว้อีกมื้อหนึ่งนี่ย้านย้านได้ทิ้งให้ปลาก็เลยต้องฟ้าวแกง
อืม
มื้อนี้พ่อใหญ่กำลังนอน ฟังวิเคราะห์คดีเนาะจ้ะพี่ๆว่า
ฟังใครก็หลับนะ
ฟังไปฟังมาก็คือหลับไปแหละบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ได้ได้กล้องมาก็กำลังโซกาดูเล่นบ่เป็น <laughs> วันนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้า
นี่มีอะไรเนี่ย ผักอะไรที่เดียวเนี่ย
ผักขากับผักกะแยง
ผักขา ผักครับ
ผักชะอมแม่นจ้ะ
ชะอมนะครับชะอม
ก็คือมื้อนี้พ่อใหญ่กำลังบ้านก็ไปส่งของให้พี่สาวอินทิราเนาะจ้ะกลับมาพ่อใหญ่ก็หา
รวม อืมรวมสมุนไพรเลย
จ้าก็เลย อ่าเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อใหญ่กินมาแล้วก็แกกตอนค่ำพ่อใหญ่สิมี สิ
เขาเรียกว่าลองฝีมือได้นี่ครับ
เป็นหยัง
คือใส่สมุนไพรเยอะมาก
เอ้า
ก็เป็นการ รวมฝีมือ
ลองลองฝีมือจั่งใดหลังบ้านแกงมาจนเฒ่าแล้วสิมาลองฝีมือจั่งใดแนวนี้
อ้าวเหรอ อ้าว แล้วลองคนกินเนี่ยนะ
<laughs>
อร่อยนะครับเนี่ยมี สารพัดผักแต่แกงหน่อไม้ใส่มันนี่เพิ่งเคยเจอนะ
หลังบ้านใส่เลื่อยแต่กี้ใส่มันนกตั่ว
อืม
มื้อนี้มันมีมันแซงก็เลยใส่มันแซง
อืมนี่มันนะครับ
แซ่บเด้อพ่อใหญ่อันที่ภาคอื่นเขาเจ้าแฮ่งเอาไปแกงส้มแต่ว่ามันเสา
ดูมันจะเหมือนฝรั่งครับพี่ทีได้ฝรั่งก็จะกินมันฝรั่งเนาะ
<laughs>
เราก็กินมันแซง
กินมันไทย
มันไทยนะครับมันไทย เมื่อเราหาได้ในพื้นที่อ่ะ
มันพื้นบ้านแม่นจ้ะ
มันคุณมาก
ตอนแรกพ่อใหญ่สิไปตัดหญ้าบ่จ้ะหรือบ่ทันรู้โปรแกรม
ไม่รู้เลย
พ่อใหญ่บ่ทันรู้โปรแกรมเนาะจ้ะ
มันนอนยังไม่อิ่ม
สงสัยสิกลับเข้าไปนอนอีกแล้ว <laughs> หลังบ้านก็นี่ล่ะจ้ะอัปเดตให้พี่ๆเบิ่ง <laughs> ก็คือนี่ค่ะอยู่กันจั่งซี้ล่ะค่ะสองตายายเอิ้นลูกมาเอาแกงหน่อไม้ก็บ่มาเด้ลูกสาวเจ้า
ดู หน่อไม้ อื ม ก็ประหยัด
มันมันขี้คร้านขับรถมันวะคร้านขับมอไซค์ ก็กินบ่เบิดดอกเฮาพ่อใหญ่หม้อใหญ่แรงเอา
ก็กินประมาณสามวัน
แจกบ่ไปให้ย่ากินบ่
พี่เกียจเอาไป
แหน่ตีละขนาดอยู่ไกลยังบ่ไปส่งย่าเลยเนาะจ้ะพี่ๆเนาะ
นี่ดูเห็ดด้วย
จ้าพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจจ้า
โอ้ อร่อย
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะจ้ะพี่ๆจ้าเจอกันคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ